ไปไสมา หายหน้าหายตา2 มื้อคือบ่ได้มาขายผัก
มาแต่แข่งกีฬา
มาแต่แข่งกีฬา
แม่น
ไปแข่งกีฬาหรือไปเบิ่งเขา
ไปเบิ่งเขา
โอ้2 มื้อ3 มื้อ FC บ่ได้กินผักบุ้งเลย
FC บ่ได้กินผักบุ้งเลย
FC ถ่าผักบุ้งอยู่ ร้องเพลงให้ FC ฟังแหน่
แหน่เอาอีกแล้ว
เพลงนกเขาแหม
มันวิ่งครับไม่ใช่นะครับก็แล้วแต่แนวมอง ก็มีกระตักอีก
เอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆ
ตัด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 